ช่วงใหม่ล่าสุดเทเลบิโชคุน ภูมิใจเสนอ ข่าวสารต่างๆจากเทเลบิคุงโอ้นิตยสารประจำเดือน เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด เอ่อ เติร์ด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชว์คุณธรรมเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องบันเทิงนะครับผม นี่คือช่วงใหม่ล่าสุดนี่คือเทเลบิโชคุนนะครับผมเอ่อเป็นคลิป เป็นคลิปเกี่ยวกับเอ่อเป็นคลิปเกี่ยวอ่าที่จะนำข่าวสารข้อมูลต่างๆจากนิตยสารเทเลบิคุงนะครับผมอ๋อ นิตยสารเทเลบิคุงก็คือนิตยสารที่รวมข้อมูลหรือพวกข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับวงการโทคุซัตสึหรือฮีโร่นะครับผม อืม ซึ่งในคลิปนี้จะมาพูดถึงถึง การลุมกระทืบเหล่าเซนไคเจอร์เออโดยเหล่ารุ่นพี่เซนไตล่ามาของเบลดและการเปิดตัวไรเดอร์นักดาบคนใหม่ประจำซีรีส์เซเบอร์อย่างมาสไรเดอร์ดูรันดัลและเปิดเผยเงาของนักรบอุลตร้าหรืออ่าจากซีรีส์อุลตร้าแมนเรื่องใหม่ประจำปีสองพันเอ็ดอย่างอุลตร้าแมนทริกเกอร์และจะรีรอช้าอะไรไปดูกันเลยไปว้าว เริ่มด้วยข่าวสารต่างๆและข้อมูลจากจากขบวนการจากซีรีส์ขบวนการ โลกจักรเซไคเจอร์นะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นในเนื้อเรื่องกันบ้างเริ่มต้นด้วยการมาของเราซุปเปอร์เซนไตรุ่นพี่ได้เป็นอากาศเรนเจอร์แล้วก็พวกรุ่นพี่เซนไตอื่นๆเนี่ยคือมารุมกระทืบเหล่าเซไคเจอร์เลยนะครับผม เห็นฉากนี้และเห็นฉากอากาศเรนเจอร์มากระทืบเซไคเจอร์แถมถือแส้มาด้วยฮะว่าได้ถึงไอ้โง่ ไอ้โง่จะโง่โง่จะจริงชื่อโอ้ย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 ร้องงองแงงี้นักเลงเหรอชื่อ โอ้ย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 เออเห็นฉากนี้ตลกเอ้ยฉากนี้ตลกยังไงไม่รู้ และต่อมาก็เป็นก็เป็นภาคจากเอ่อภาคอะไรเงี้ย นี่แม่งเอาหุ่นยนต์เซนไตรุ่นพี่ตัวหลักมาหมดเลยมาลุง มาลุงกระทืบเราเราไซคเจอร์ป่ะเนี่ย ฮะ โอ้ ถ้าถ้าไม่ขับบอกว่าเป็นมันเป็นหนังแล้วก็กูเชื่อเลยนะแต่นี่มากันหมดเลยเหรอฮะถ้าบอกว่ามันจะมาในซีรีส์หมดนี่กูไม่เชื่อนะฮะพาราไซไคเซอร์นี่อึ้งไปเลยโอ้โหมาเยอะจังก็ต้องรอดูกันต่อไปแถมมีการต่อสู้ร่วมกันระหว่างเซไคโอจูรากาออนกับไดจูจินกับกาโอคิงนะครับผมซึ่ง ซึ่งไอจูรานี้ก็ได้ต้นแบบมาจากไอไดจูจินนะเออส่วนเซไคกาออนก็ได้ต้นแบบมาจากกาโอคิงด้วยนะแล้วลองถือไอบูมาจินนะครับผมภาพอาจจะไม่ชัดนะครับผมแต่ไอที่ยุนเนี่ยคือมันยืนคู่กับไอมาจิคิงกับไดโบเคนะครับซึ่งเซนไคบูเนี่ยก็ได้ต้นแบบมาจากไดโบเคส่วนมาเซนไคมาจินได้ต้นแบบมาจากอ่าเซ กับเอ่อกาโอคิงไอ้ซามาจิคิงนะครับผมเออมีสารรูปสุดดีเป็นไงหนอ แน่เซไคเจอร์แม่งผมอะฉายมาไม่กี่ตอนแม่งเล่งใหญ่ไฟกับพริบเหลือเกิน <laughs> แถมมี spin-off แต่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 เนอร์อีกคู่ อ่าและอย่างจะมีการปรากฏตัวของนักรบเซไคเจอร์คนที่หกนี่นะครับผมเออมันมีชื่อว่าทูไคเซอร์นะครับผมเออดูจากเงางี้อยากเนี่ยนั่นมันกัปตันมาเวลาโกไคเลสชัดๆเลย <laughs> เออดีไซน์อะจนสลัดเลยเออก็ไม่เห็นข่าวหรือบอกว่าอ่าไอ้ทูไคเซอร์จะใช้พลังของโกไคเจอร์โกชิเคนเจอร์และโอเรนเจอร์ก็สลับกันด้วยแต่ว่าชื่อทูไคเซอร์นี่เหมือนเหมือนใช้แค่สองอย่างเดียวนะเนี่ย <laughs> นะเอาเราก็คล้ายรูปไปเอกับแพ็คแรงเอฟอะที่เปลี่ยนโหมดเป็นเป็นอีกร่างอีกสีหนึ่งได้อะไรเงี้ยแต่ว่าดูจากเงางี้นะว่าน่าจะเป็นคิคานอยเปล่าเนี่ย <laughs> ฮะแต่ว่าชื่อทูไคเซอร์นี่เหมือนชื่อชื่อคล้ายๆไซไคเซอร์นี่ไม่รู้คนแปลร่างจะเป็นมนุษย์เปล่านะก็ต้องรอติดตามกันไป และก็ต่อกันด้วยข่าวสารจากซีรีส์ Kamen Rider Saber กันนะครับผม เปิดตัวร่างใหม่ของ Mask Rider Blade พระรองประจำซีรีส์ Saber นั่นคือ Mask Rider Blade ทัทาเคกามิเอเซเซเฮียวจูเซงกินะครับผมชื่อยาวชิบหาย แต่ได้ยินชื่อทาเทกามิแล้วเขาว่านึกถึงไอ้ทาเทกามิไลโอหุ่นยนต์ของโกบัสเขาประการจราจรโกบัสเตอร์ในสฝั่งไกลๆเลย <laughs> ดีไซน์มาขาวเลยฮะนึกถึง Mask Rider Brave Legacy Gamer อีกครับผมอ่าแต่มันดูเรียบไปหน่อยนะ แต่ว่าในร่างนี้นี่จะใช้พลังของเราสัตว์สัตว์บทสัตว์น้ำสัตว์ ปีกอะไรก็ว่าไปด้วยอารมณ์คล้ายๆไอ้มาสค์ไรเดอร์วาและวาแคนร่างแรมเพจวาแคนเลย และไอเทมแปลงร่างก็คือก็คือ ทาเทกามิเฮียวจูเซงกิวันเดอร์ไลบุ๊กผมเป็นวันเดอร์ไลบุ๊กที่แปลกมากๆเลย นั่นคือใส่วันเดอร์ไลบุ๊กแบบ เอาวันเดอร์ไลบุ๊กใส่ใส่แนวใส่ในเข็มขัดเซโกไอเซเซเคซอสแต่ว่าแบบแนวนอนเลยครับ เอไอเล่มอื่นๆแม่งตั้งแบบแนวนอนไอยแนวตั้งนะครับผมเล่มนี้มาแนวนอนเฉยเลย แถมหมุนหัวหมุนหัวได้ด้วยนะครับผมเอาด้วยเสียทาเทกามิไลโอเป็นไปกว่าเดิมอีก <laughs> ซึ่งนี้ร่างนี้น่าจะผลมาช่วงท้ายเดือนเมษายนนะครับผมเออไม่รู้มามาตบไอ้มาร์ไรเดอร์ดูแลหรือมาตบซูออนล่างฟอร์บิเดนนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันได้เลย เอ้ยไอ้มาร์ไรเดอร์เบลดช่วงนี้ไม่ค่อยบทมึงไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยโดนไอ้มาร์ไรเดอร์ไซโคแย่งซีตลาด ดูร่างชิคอทุกมุมก่อนครับผมแบบเออก็เท่นะ ผมมีผมด้วยเออเหมือนจิรายาในนารูโตะเลย มาดูฝั่งของไอ้มาสไรเดอร์ดูแลนดอร์ไรเดอร์หน้าดาบคนล่าสุดจากซีรีส์ไรเดอร์เซเบอร์นะครับผมเนี่ย นะโดยผู้เป็นแรกคือชินไดเรโอกาผู้เป็นพี่ชายของชินไดเลกาหรือมาสไรเดอร์ซาเบล่านะครับเป็นไรเดอร์คู่พี่ชายน้องสาวคู่แรกเลยนะครับที่มาเป็นคู่พี่น้องชายชายนะโดยดาบที่ใช้แปลงร่างนะครับผมไอ้ดาบศักดิ์สิทธิ์เลขที่เจเนอร์คือเล่มนี้ครับเมื่อ จีโคคุเคนเป็นไคจินะครับ หรือหรือแปลหรือถ้าผมเรียกแบบไทยๆก็คือดาบตีศูนย์แห่งกาลเวลาไคจินะครับเป็นดาบที่ใช้ธาตุกาลเวลานั่นเอง หรือธาตุ teleport ไม่รู้ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นธาตุอะไรนะ น่าแต่ว่าดูไปแล้วมันก็ธาตุกาลเวลาเออถ้าธาตุน้ำก็เดี๋ยวจะซ้อนกับมาสเดอร์เบลสเลยที และ Wonder Light Book ที่ใช้เสียบไว้แปลงร่างด้วยนั่นคือมันมีชื่อว่า Ocean History Wonder Light Book โอ้เป็น Wonder Light Book ประเภทสัตว์นะครับผมเออ อ๋อแต่นี่รวมรวมสัตว์ทะเลมาเลยเออไอของซาเบล่านี่ก็รวมรวมแมลงนะ book รวมแมลงโดยไอ้ดาบไคจินี่สามารถเปลี่ยนโหมดเป็นดาบได้ด้วยแล้วก็เป็นตีศูนย์ได้ด้วยนะครับผมเออซึ่งเห็นแล้วก็เท่เลยนะก็เหลือแต่ถ้าเออแต่ถ้าเป็น ดี เอ็ก นี่จะกลายเป็นไม้จิ้มเอ่อไม้จิ้มฟันไปเลยหรือซ่อมเออเออเออไม่ใช่อันนี้คือภาพของไอ้ไอ้เจ้ามาสเตอร์เราก็ผู้นำสูงสุดแห่งแห่งซอสออลโลกันไม่รู้โผล่มาไงวะเนี่ยมามาตัวเปล่ามาไล่ เอาดาบเล่มอะไรก็ไม่รู้มาฟาดเซเบอร์ร่างเอเมทัลกับไอ้เจ้าคาลิเบอร์ร่างจากคูดราก้อนมาเลย ตัวป่ามาตัวป่าอย่างนี้สู้ได้เหรอเนี่ย เออ แต่มีข่าวว่าเขาเป็นไรเดอร์คนสุดท้ายในซีรีส์ด้วยเป็นระดับรับบอสอะไรเปล่าเนี่ยไอตัวไงแน่ครับ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปเรามากันต่อด้วยข่าวสารจากฝั่งอุลตร้าแมนนะครับผมเปิดตัวอุลตร้าแมนตัวใหม่ และเป็นซีรีส์อุลตร้าแมนประจำปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี้นะครับนั่นคือซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์นั่นเองทอริกา โดยรูปร่างหน้าตาของทริกเกอร์โผล่มาแล้วแต่มาเป็นภาพเงาเฉยๆนะครับคู่กับอุลตร้าแมนทีก้านะครับผมเออ ดูจากจีจาแล้วดูคล้ายอุลตร้าแมนทีก้านะครับแต่ว่าบาง แต่ว่าดูบางมุมก็ดูคล้ายอุลตร้าแมนไดนาบาง คล้ายอุลตร้าหรืออุลตร้าแมนไกอานะครับผม ก่อนนะปีนี้ก็เป็นฉลองครบรอบยี่สิบห้า ปีโปรเจกต์ ที ดี จี นี่ ที ดี จี นี่ย่อมาจากทีก้าไดนาไกอานะครับผมชื่อซีรีส์ ครับผม แต่ว่ามันก็มีความคล้ายอากูนะไอ้พระรองในซีรีส์ไกอาเนี่ย เหมือนยำรวมกันสี่ตัวในร่างเดียวเลยไม่รู้นี่ นี่ไม่รู้เป็นร่างฟิวชั่นจากอุลตร้าแมนสี่ตัวหรือเปล่าถ้ามาแบบนี้ก็เออมันเยอะไปแล้วไม่เอาสี่ตัวเลยเหรอ เหรอ ซึ่งมาแค่เงานี่ก็คนดูก็โอ้แล้วกรี๊ดกร๊าดเลยนะแถมมีอุลตร้าแมนทิก้ายืนคู่อยู่ด้วยเออเท่นะเห็นแค่ภาพเงาก็ดูไม่ออกจะว่ามันตัวสีอะไรก็ไม่ไอ้เจ้าทริกเกอร์เนี่ยทริก เกอร์เนี่ยแต่ก็มีเอ่อนี่คือภาพ art design ที่ไม่รู้ว่ามันจะหลุดหลุดเป็นภาพหลุดมาจาก official เปล่านี่นี่ได้เห็นกะเห็นลือว่าเป็นดีไซน์ดีไซน์ที่แท้ true ของอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับผม ดูไปก็ดูคล้ายภาพในเงาเนี่ยเหรอเหรอ ดีไซน์ก็เออดูก็ดูคล้ายทิก้านะครับผมสีก็ดูไม่ออกว่าไอ้สีตัวสีแดงสลับน้ำเงินหรือสีแดงสลับม่วงหรือสีชมพูสลับม่วงหรือสีชมพูสลับน้ำเงินไงโอ้งงไปหมดเลย มันดูมีความคล้ายทิก้ามากเลย แล้วไอ้ตัวด้านด้านหลังทริกเกอร์นี่คือตัวอะไรเห็นเห็นข่าวบอกว่ามันคือร่างด้านมืดของทริกเกอร์หรือร่างที่แท้ true ของทริกเกอร์เนี่ยมีชื่อว่าทริกเกอร์ดาร์กไงเราคล้ายๆทีก้าดาร์กนะครับผมไอ้ร่างด้านมืดของแท้ true ของทีก้าอะไรอะ ส่วนในเรื่องนี้จะได้กิมมิคมาจากทริกเจ้าทีก้าเยอะเลยนะครับผมเออเออ ส่วนรายอีกรายละเอียดปลีกย่อยก็เออก็อ๋อเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ทำคลิปเดี๋ยวไว้ทำคลิปอีกคลิปหนึ่งครับผมหรือหรือถ้าอยากรู้มากงั้นก็ไปดูในเพจ อุลตร้าซีโร่ไฟได้เลยครับผมมีข่าวสารต่อมามากมายเลยให้เครดิตด้วยหรือใครที่อยากฟังเดียวก็สามารถดูคลิปคลิป คลิปวิดีโอของช่องอุลตร้าโซเลสทอกันได้นะครับผม หางี้มีข้อมูลเกี่ยวกับอุลตร้าแมนอัดแน่นมาเลยครับผมเนี่ยให้เครดิตช่องนี้ด้วยเจ้าไปเอทิเกอร์ดาร์กแล้วนี่นี่ดูดูจากหน้าตาที่ดูคล้ายดาร์คลูกิเอลเอลด้านมืดของเอลอุลตร้าแมนกิงไก่ไงไม่รู้ เออดีครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปเอ่อเทเลบิโชคุณนะครับผม สาเหตุที่ทำคลิปนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากช่องนี้เลยครับทอยโตไอทอยโตกราฟอ่าผิดก็หาก็กราบขออภัยด้วยไอช่องที่มีเอ่อรีวิวของเล่นจากซีรีส์ไรเดอร์แล้วก็แล้วก็ครับแล้วก็ข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเอ่อไรเดอร์อุลตร้าแมนเซนไตอะไรว่า ไปจิบงานนิดหน่อยนะครับผมและคลิปที่ผมชอบมากสุดในในช่องในช่องนี้ก็คือคลิปอ่าข่าวสารเทเลบีนั่นเองผมได้ต้นแบบมาจากอ่าพวกคลิปจำพวกนี้คลิปเทเลคลิปข่าวสารเทเลบีจากช่องนี้เลยผมก็อยากลองทำในแบบฉบับของตัวเองบ้างฉบับฮาฮาอย่างเงี้ยนะเออ ใครอยากดูใครอยากใครอยากดูอยากรู้ข่าวสารเทเลบีแบบแบบแบบแน่นๆแน่นๆกว่าคลิปผมแล้วก็ก็ไปดูคลิปคลิปเทเลบีคุงจากช่องนี้ได้เลยโทโตกานะครับให้เครดิตช่องนี้ด้วย เออกดนะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับผมอ๋อบ๊ายบายว้าว โอ้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและ เออและกดแชร์ด้วยเออเออและมามาคอมเมนต์กันด้วยว่าเป็นไงไป ไปเด้อ
ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ
ไม่ใช่ตัวดีที่ไม่ใช่ ใช่